สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อป Camry มือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับผมท็อปธอร์ออโต้นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตสต็อก Toyota Camry กันนะครับรถสไตล์ผู้บริหารมีตั้งแต่โฉม เอ ซี วี ห้าสิบเอ็ด นะครับไปจนถึง เอ ซี วี เจ็ดสิบ เลยนะครับปี สิบหก ถึงปี ยี่สิบ เลยนะชมนะครับที่วันนี้เนี่ยผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่เรทผ่อนเท่าไหร่นะครับสำหรับ Camry นะครับก็เป็นรถสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับในเรื่องของราคาไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันออปชันนะครับที่จัดมาเต็มๆล้นๆนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับที่นั่งสะดวกสบายแล้วก็ที่สำคัญนะมีระบบไฮบริดด้วยนะครับค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยนะครับคลิปนี้มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นไปจนถึงตัวท็อปสุดเลยให้พี่ๆเลือกสรรกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีบลอนด์เงินสีเทานะครับสีขาวสีกราไฟต์สีพิเศษภายในสีดำสีเบจมีครบเลยนะครับใครที่หาอยู่นะฮะคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับราคาเริ่มต้นแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับนะฮะคันนี้นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะได้เป็นโฉม เอ ซี วี ห้าสิบเอ็ด นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันในสุดกันก่อนเลยดีกว่านะครับสีบลอนด์เงินนะครับนี่ นะฮะคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวไฮบริดนะชมนะครับ Toyota Camry ครับ สองจุดห้า Hybrid คันนี้นะครับป้ายทะเบียนนี้เลยนะ ห้าขอพห้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นรองท็อปนะชมนะครับรองท็อปคันนี้ครับราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน โลนะครับกับปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะอ่ะอาจจะพื้นที่แคบนิดนึงนะครับนี่นะฮะป้ายทะเบียนนี้เลยนะรุ่นรองท็อปนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับย้ำกันอีกครั้งว่าคันนี้ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รุ่นรองท็อปเขามีซันรูฟมาให้เรียบร้อยแล้วเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ parking sensor ที่เตือนสิ่งกีดขวางให้ถึงรอบคันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยรถทุกคันนะอย่าง Camry เนี่ยเป็นรถมือเดียวนะครับย้ำเลยว่ารถทุกคันเนี่ยจอดอยู่ประมาณสิบคันนะครับเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับมีการดูแล maintenance ทุกอย่างตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกเลยนะครับสำหรับรถทุกคันนะครับที่บริษัทธอร์ออโต้เนี่ยนะฮะตรวจสอบได้นะมีที่มาที่ไปนะครับไม่มีย้อมแมวขายแน่นอนนะครับกระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยสภาพสวยๆใหม่ๆนะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน โลนะชมนะครับภายในสภาพใหม่กริบเลยนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำล้วนครับนี่ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับปรับระดับได้แปดทิศทางนะสำหรับรุ่นรองท็อปนะครับสภาพภายในสภาพตัวบริเวณพวงมาลัยนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับหุ้มหนังมาสวยๆมี cruise control ให้นะครับมีเกียร์ paddle shift ให้ด้วยนะสำหรับตัว สองจุดห้า ไฮบริดคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ที่ได้ปีใหม่ๆไปใช้งานนะครับ นี่นะสวยๆนะครับรายละเอียดภายในตัวรถนะนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันนะฮะที่ตอบโจทย์กับการใช้งานเรื่องความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ความปลอดภัยนะจอกลางเครื่องเสียงระบบทัชสกรีนนะครับ L Auto Dual Zone ครับมีที่ชาร์จมือถือไร้สายให้ด้วยนะฮะเกียร์ออโต้แปด สปีดมีโหมดขับขี่ให้เลือก Eco Normal Sport เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงกลางนะครับด้านบนก็เป็น Sunroof นั่นเองนะฮะนี่มีที่บังแดดให้ด้วยนะนะครับ Sunroof ครับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะชมนะครับอ่าเดี๋ยวต้องสตาร์ทรถนะถึงจะเปิดได้นะครับนี่นะฮะก็ถือว่าข้อดีก็คือเพิ่มความกว้างให้กับตัวรถนั่นเองนะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับรุ่นรองท็อปคันนี้ยังว่างอยู่ นะครับอ่ะอันดับต่อไปนะครับก็จะเป็นรุ่นรองท็อปเช่นกันแต่ว่าเป็นสีพิเศษเป็นสีกราไฟนะจะออกน้ำตาลเข้มๆแบบนี้เลยนะครับสีพิเศษภายในนะครับสีเบลดหรือว่าสีครีมนั่นเองนะครับกับคันนี้ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทราคาเท่ากันแต่ว่าพี่ได้เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น ครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับสารรูปมีให้ครบๆเหมือนกันฟังก์ชันออปชั่นเหมือนกันกับคันเมื่อกี้นะครับป้ายทะเบียนนี้เลย เก้า กน แปดสองห้า ใครที่สนใจคันไหนนะครับทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับแนะนำว่าให้แคปป้ายทะเบียนไว้นะฮะไฟหน้าโปรเตอร์นะครับ ระบบไฮบริดของ Camry นะครับโตโยต้าเขารับประกันเคลมไว้ถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรเลยนะครับถือว่าประหยัดมากนะครับอัตราการเร่งดีแรงม้า สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าพี่ๆคิดดูนะครับแรงไม่แรงนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน นั่งสบายความปลอดภัยสูงภายในครับนี่นะฮะเบาะสีเบลดนะครับเบาะสภาพใหม่ๆไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดนะครับภายในก็สภาพสวยนะครับไม่มีรอยถลงถลอกนะฮะเลขไมล์คันนี้แค่ เก้าหมื่น โลครับชมนะฮะสภาพภายในนะครับถือว่าใหม่ถือว่ากริปเลยนะครับนี่นะฮะโอ้โห ความปลอดภัยสูงนั่งสะดวกสบายนะครับเบาะผู้บริหารก็ด้านหลังนะครับถือว่ากว้างมากนะสำหรับ Camry โฉมนี้นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับคันนี้ได้ปี สองพัน อ่ะขออภัยนะเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า ครับชมนะครับปีเนี่ย เก่ากว่าคันแรกคันเมื่อกี้ นะครับแต่พี่ได้เลขไมล์ เก้าหมื่น โลนะครับราคาเท่ากัน แปดหนึ่งเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน อ่ะคันนี้เป็นหนึ่งคันนะเป็นสีพิเศษใครอยากได้สีพิเศษนะครับภายในสีเบจมาเอาคันนี้ไปได้ นะครับต่อไปครับจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะทำไมผมถึงรู้นะครับเพราะว่านี่ล้อแม็กนะคนละลายนะชมนะครับลายนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวท็อปนะครับล้อแม็กคนละลายนะ นะครับได้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะสำหรับตัวท็อปนะตัวรองเนี่ยได้ขอบสิบเจ็ดนะครับคันนี้ราคาดีมากคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเลขไมล์เนี่ยอาจจะเยอะไปสักนิดนึงนะครับหากใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์และอยากได้เป็นตัวท็อปนะครับมาเอาคันนี้ได้นะฮะราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สิบเก้า นะครับปี สิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสน กับอีก แปดหมื่น โลนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ ด้านหน้าเนี่ยตรงโลโก้เนี่ยเขาจะมีเรดาร์เซ็นเซอร์ความปลอดภัยให้ Toyota Safety Sense นะครับมีระบบเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนให้นะครับป้ายทะเบียนนี้เลยนะเก้ากคเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ก็รถบริษัทปลดประจำการนั่นเองนะครับรถทุกคันนะส่วนใหญ่ Camry นะครับเป็นรถบริษัทปลดประจำการนะครับล้อแม็กนะอลลอยเดิมแท้โรงงานนะครับรัดมาพร้อมยางมิชลินขอบสิบแปดยางลึกๆนะยางใหม่ๆนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยที่เครดิตดีนะครับซันรูฟมีให้ครบนะครับสำหรับฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาเบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะมีแอร์ นะครับนี่ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานะเบาะมีแอร์ออโต้ไฟสูงเพิ่มขึ้นมานะครับเซ็นเซอร์เตือนก่อนกันชนเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนเพิ่มขึ้นมาและคันนี้เป็น Adaptive Cruise Control นะครับมีเกียร์ Paddle Shift ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพวงมาลัยสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะฮะด้านในเนี่ยถือว่าใหม่แล้วก็ลำโพงเนี่ยเขาได้เป็น เจ บี แอล เก้า ตำแหน่งนะครับแอร์แยกเป็นสามโซนด้านคนขับด้านคนนั่งด้านหลังนะครับที่ชาร์จมือถือไร้สายมีให้ครบระบบเกียร์นะครับก็เหมือนกันกับรุ่นรองท็อปนะฮะ และที่เพิ่มขึ้นมาอย่างที่ผมแจ้งไปนะฟังก์ชันเบาะมีแอร์ด้านหน้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับด้านบนมีซันรูฟนะนะครับไม่มีรอยเจิมลงยางใดๆคันนี้นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะได้เป็นสีออกน้ำตาลเข้มๆเหมือนกันนะครับนี่ด้านหลังนะเบาะผู้บริหารนะครับก็จะต่างกับรุ่นรองท็อปเหมือนกันเขาจะปรับเอนได้นะสำหรับตัวเบาะด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวผม ปรับเบาะให้ดูนี่เขาจะมี touchpad ควบคุมพวกเครื่องเสียงอุณหภูมิแอร์นะครับม่านหลังไฟฟ้านะควบคุมได้หมดนะครับนี่ เห็นไงฮะเหมือนพี่นั่งบนเครื่องบินนะครับเบาะ วี ไอ พี เลยนะครับภายในกว้างๆแอร์หลังมีให้ครบม่านหลังไฟฟ้ามีครบนะครับสำหรับคันนี้สภาพใหม่กริบกับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะได้เป็นรุ่นตัวท็อปเลยนะครับปกติตัวท็อปเนี่ยเขาจะขายอยู่ เก้าแสน ต้นนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับแสนแปดเขาก็เลยขาย แปดเก้าเก้า นั่นเอง นะครับถือว่าคุ้มและพี่ดูสภาพภายในเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับสำหรับเรื่องเลขไมล์เนี่ยพี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ใช้งานด้วยนะครับเพราะว่ารถวิ่งงานเนี่ยเขาใช้ประมาณนี้อยู่แล้วแสนห้าขึ้นนะครับเป็นรถบริษัทนะครับมีการดูแลบำรุงรักษา maintenance อยู่ทุกระยะนะครับดีกว่ารถบ้านนะครับที่แบบว่าไม่มีประวัติเข้าเช็คศูนย์นะไมล์น้อยๆไม่ค่อยใช้งานนะครับรถใช้งานยังไงก็ดีกว่านะผมแจ้งแบบนี้นะครับอ่ะคันต่อไปครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว ตัวรองท็อปนะครับอ่าเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงนะ นะครับ อ่าคันนี้ขออภัยนะตัวท็อปสุดนะครับคันนี้ตัวท็อปสุดนะครับแสดงว่าล้อแม็กคันนี้เนี่ยเขาเขาเปลี่ยนมานะ นะครับ อ่าคันนี้กับเลขไมล์แค่เก้าหมื่นได้เป็นตัวท็อปสุดเหมือนกันนะครับราคาแปดเก้าแปดเก้าเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เลขไมล์น้อยนะครับ ตัวท็อปเนี่ยเขาขายอยู่ เก้าแสน กลางไปถึง เก้าแสน ปลายนะชมนะครับคันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า กับ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ เรดาร์ด้านหน้าโลโก้มีครบนะครับ สภาพเบาะคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใหม่กริบนะ เพราะว่าเลขไมล์เขาแค่ เก้าหมื่น โลนะครับ ใครอยากเอาสุดนะฮะ คันนี้เนี่ยถือว่าสุดแล้ว นะครับ ตัวท็อปสุดไมล์หลักหมื่นนะครับ และพี่ดูสภาพภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำ นะครับ เบาะหนังสีดำนี่แบบนี้ปรับไฟฟ้านะครับ เบาะมีแอร์เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับ นี่พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกนะครับ จอกลางระบบทัชสกรีนมีลำโพง เจ บี แอล เก้าตำแหน่งนะครับ แอร์แยกสามโซนนี่ ผมให้ดูสภาพภายในนะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีซันรูฟให้นะครับภายในเนี่ยคันนี้ถือว่าใหม่คอนโซลคอนโซลต่างๆนะครับคุมโทนมันเป็นสีดำล้วนกับเลขไมล์ เก้าหมื่น โลนะครับคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ หมื่นเจ็ดพัน นะ กับราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เบาะหลังก็สามารถปรับเอนได้ภายในกว้างๆนะครับเบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยขูดขีดรอยฉีกขาด นะครับคันนี้ใหม่มากและได้เป็นสีเทานะฮะสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงิน ดูแลรักษาง่ายเป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่ะมากันที่คันต่อไปครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่กับคันที่เป็นน้ำมันล้วนแล้วนะ Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับ ใครที่กังวลเรื่องระบบไฮบริดนะครับ และอยากได้เป็นตัวน้ำมันล้วนนะฮะผมมีจอดอยู่ประมาณ หก คันนะครับที่สาขาที่สองนะบริษัทธอร์ออโต้นะครับคันนี้เลขทะเบียน เก้า กว เจ็ดสองห้าสาม นะครับ เจ็ดสองห้าสาม ครับ กับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ Camry สองจุดศูนย์ จี รุ่นเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ อันนี้ครับกับ ราคาที่คุ้มแบบนี้นะครับ ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ตีไป หมื่นสองพัน แล้วกัน นะครับ ตีไป หมื่นสองพัน นะครับ รถคันนี้เป็นรถปลดประจำการนะชมนะครับ สีเทานะ ส่วนใหญ่เนี่ยรถบริษัทเนี่ยเขาจะใช้เป็นรถสีเทา เพราะว่าหนึ่งเลยดูแลรักษาง่าย นะครับ ดูแลรักษาง่าย ดูแลตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกนะครับ มีประวัติเข้าเช็คศูนย์เนี่ยเป็นประจำนะครับ เอาทะเบียนตรวจที่ศูนย์ได้นะครับ แต่พี่ดูนะนะครับ สภาพภายในของเขาค่อนข้างใหม่เลย และเป็นโครงสร้างเกรด เอทุกคันที่รับประกันว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control แต่ว่ายังไม่ได้เกียร์ paddle shift นะนะครับให้ปุ่ม auto start stop ประหยัดพลังงานมาให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์ออโต้แบบนี้พร้อมเบรกมืออยู่ตรงกลางเป็นแบบไฟฟ้านะครับ จอกลางระบบ touch screen นะครับแอร์ออโต้ dual zone นะ นะฮะภายในสวยๆนะครับ รุ่นน้ำมันนะครับก็จะไม่มีซันรูฟนะครับ ต้องเป็นตัว สองจุดห้า จี ถึงจะมีนะครับ ตัวเริ่มต้นไม่มีแต่ว่าราคาเนี่ยถือว่าประหยัดจากตัวไฮบริดไปค่อนข้างเยอะประมาณ สองแสน เลยนะครับ ภายในกว้างๆแบบนี้นะฮะใครที่ ใช้น้ำมันล้วนนะครับก็พอแล้วตัวเริ่มต้นนะครับก็ขับขี่สะดวกสบายแล้วนะครับช่วงล่างเดียวกันนะช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ เหมือนกันเพราะว่าโฉมเดียวกันนะครับให้ให้เปลี่ยนเป็นปีกนกอิสระนะครับถือว่าการขับขี่เกาะท้องถนน smooth นะครับมากยิ่งขึ้นความปลอดภัยสูงนะครับนี่ป้ายทะเบียนนี้นะหกแปดเก้านะครับอ่ะมากันที่คันต่อไป ป้ายทะเบียนนี้เก้ากนหนึ่งสี่สามสี่นะครับหนึ่งสี่สามสี่คันนี้นะฮะอ่ะขอดูนิดนึงนะครับได้เป็นปีสิบเก้านะครับคันเมื่อกี้เนี่ยปีสองพันยี่สิบนะนะครับปีสิบเก้านะราคาลดลงมาจากปียี่สิบ หนึ่งหมื่น บาทขายแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์แสนแปดนะครับไมล์แสนแปดนะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผ่อนพอกันนะ ผ่อนพอกันนะครับคันนี้หกเจ็ดเก้านะครับภายในนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับเดี๋ยวผมพาดูภายในทุกคันเลย โอ้โห ภายในปีสิบเก้านะครับค่อนข้างสดเลย นะครับผมว่าสดกว่าคันเมื่อกี้ด้วย นะฮะนี่โอ้โหเบาะเนี่ยใหม่กริบนะครับพวงมาลัยไม่มีรอยถลอกนะครับภายในค่อนข้างใหม่เลยครับชม นะฮะโอ้โห สวยนะฮะสวยนะนะครับนี่เบาะภายในนะครับสภาพใหม่ๆตึงๆนะแอร์หลังมีครบนะครับหกเจ็ดเก้าครับคันนี้นะฮะป้ายทะเบียนนี้ได้ปีสิบเก้านะปีสิบเก้าจะขายอยู่หกเจ็ดเก้าปียี่สิบจะขายอยู่หกแปดเก้านะครับนี่คันนี้ทะเบียนนี้นะหนึ่งสี่สามสี่นะครับคันต่อไป คันนี้ก็ขายหกเจ็ดเก้าอ่าได้ปีสิบเก้าเลขไมล์น้อยกว่านะครับไมล์แสนห้า นะครับไมล์แสนห้าพี่จะสังเกตนะว่าทำไมเลขไมล์เนี่ยแสนห้าขึ้นเพราะว่าเขาเป็นรถบริษัทปลดประจำการนั่นเอง นะครับอย่างที่ผมย้ำแจ้งไปนะครับอยู่ทุกคลิปเลยรถบริษัทปลดประจำการเนี่ยเขาจะใช้งานประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลแต่ว่าเขามีการดูแล maintenance ที่ดีนะครับก็น่าสนใจกับราคาประหยัดแบบนี้และที่สำคัญผมขายประหยัดกว่าที่อื่นนะครับเลขไมล์อาจจะสูงแต่ราคาไม่ได้สูงตามนะผู้ชมนะครับผมขายตามราคาเลขไมล์เลยนะครับเจ็ดสี่หนึ่งแปดนะทะเบียนนี้ได้ปีสองพันสิบเก้านะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหมือนกันนะฮะ นี่นะครับสภาพภายในนะครับตัวบงตัวเบาะนะก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก่อนปล่อยรถนะครับเราจะมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะฮะเข้ามาตรวจรถให้นะครับเป็นหน่วยงาน Good Inspection ได้มาตรฐานของเยอรมันเลยนะครับเวลาเราจะจัดไฟแนนซ์เนี่ยเราต้องตรวจรถให้ลูกค้านะครับทุกคันนะครับรถคันไหนไม่ได้มาตรฐานเนี่ยจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะ นะครับและเราเนี่ยไม่รับซื้อเข้ามานะครับเรามีการตรวจรถมีการเช็คสภาพรถนะครับขั้นแรกเนี่ยจากตาจัดซื้อนะครับแล้วก็จากทีมช่างของเรานะครับก่อนที่จะ จัดไฟแนนซ์เสร็จนะครับเรามีการตรวจรถจากช่างผู้เชี่ยวชาญภายนอกอีกมีใบ certificate ให้ครบ นะครับไม่ต้องห่วงนะพี่จะได้รถที่มีมีคุณภาพออกไปใช้งานกันยาวๆแน่นอนนะครับ คันต่อไปคันนี้ก็ สองจุดศูนย์ จี เหมือนกันนะครับ ปี สิบเก้า หกเจ็ดเก้า เหมือนกันนะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน โลนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน โลนะนะครับ ราคาเท่ากันนะ ปีเดียวกันเลขไมล์พอกันนะครับนี่ สามหนึ่งสามสี่ มาก่อนเลือกก่อนนะคุณผู้ชมนะครับ มาก่อนเลือกก่อนภายในสีดำนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่ะมาดูคันต่อไป อันนี้ราคา หกเจ็ดเก้า ปี สิบเก้า เหมือนกันเลขไมล์แสนหก นะครับ ไมล์แสนหกผ่อนเท่ากันนะครับนี่ นะฮะมาก่อนเลือกก่อนป้ายทะเบียนนี้นะ สองหกห้าห้า นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวประวัติศูนย์ทุกคันนะครับมาที่คันสุดท้ายครับ คันสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็จะเป็นโฉม เอ ซี วี ห้าสิบเอ็ด อย่างที่ผมแจ้งไปนะราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ จี นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสน กับอีก เจ็ดหมื่น โลนะครับแต่ว่าปี สองพันสิบหก ที่เฉลี่ยการใช้งานต่อปีดูนะครับประมาณ สองหมื่น กว่าโลนะครับถือว่าไม่เยอะนะนะครับรถปี สิบหก นะครับภายในเนี่ยสวยเหมือนกันนะครับป้ายทะเบียนนี้ ห้าสามหกสี่ นะครับเซ็นเซอร์มีห้ารอบคันไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านหน้าครบนะครับ parking sensor เตือนสิ่งขวางให้รอบคันด้านหน้าสองด้านหลังสี่โครงสร้างเกรด A นะครับคันนี้ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะครับภายในครับคุมโทนมาเป็นลายไม้ตัดสลับสีดำกับสีเบจนะครับ นี่นะภายในสวยจัด นะครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคุณผู้ชม นะครับเกียร์ออโต้นะฐานเกียร์ลายไม้แบบนี้เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยได้เป็น dual zone แยกซ้ายขวาอิสระเรียบร้อยนะเป็นแอร์ออโต้ นะครับและที่สำคัญมีที่ชาร์จมือถือไร้สายให้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะโฉมเก่านะแต่ว่าฟังก์ชันครบเหมือนตัวโฉมใหม่เลยนะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เลขไมล์นะฮะหนึ่งแสนกับอีก เจ็ดหมื่น โลนะครับ เฉลี่ยการใช้งานต่อปีแค่ สองหมื่น กว่าโลนะถือว่าไม่เยอะนะครับ Camry เนี่ยเราไม่ได้มีแค่นี้นะคุณผู้ชมนะครับผมเอามาถ่ายให้ชมกันแค่ ที่จอดอยู่สาขาที่หนึ่งนะครับจอดอยู่สาขาที่สองเนี่ยมีประมาณ ห้าหก คัน นะครับสต็อก Camry ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบ คันแล้ว นะครับนี่นะฮะก็ถือว่าครบนะนะครับสาขาที่หนึ่งก็มีประมาณนี้นะครับ Camry ราคาเริ่มต้นนะสี่สี่เก้าเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เดือนละ แปดพัน กว่าบาทอ่ะคันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับและที่สำคัญนะครับผมไม่ได้มีแค่นี้ผมมีตัว สองจุดห้า จี ด้วยโฉมนี้ นะครับราคา สี่แปดเก้า นะครับแล้วก็โฉมนี้ปี สิบเจ็ด นะฮะสีขาว สองจุดห้า จี นะครับผมขายอยู่ สี่แปดเก้า นะครับจอดอยู่สาขาที่สองใครสนใจขอรูปรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอยู่ต่างจังหวัดหรือว่า เอ่ออยู่จังหวัดอื่นนะครับ ก็ซื้อรถกับบริษัทของเราได้นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ ธนาคารเข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลย หรือถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะครับกรุงเทพปริมณฑลที่สามารถเข้ามาได้ที่บริษัทธออโต้ทั้งสองสาขานะครับอยู่ใกล้ๆกันสาขาที่ หนึ่ง สาขาที่สองนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเอง หรือถ้าใครมาไม่ถูกนะครับติดต่อผมท็อปธออโต้เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add Line ไอ ดีมาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับรถทุกคันนะครับ ซื้อรถกับผมเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทนะใช้งานได้อย่างสบายใจเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Camry มือสองด้วยนะครับผมท็อปธออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชมวันนี้สวัสดีครับ